สวัสดีครับ พายุเข้าตลอดเลย นี่ฝนตกอีกแล้ว ไม่เป็นอันจะไปไหนมาไหนเลย เละตุ้มเป๊ะนะฮะ เสร็จจากพายุโนรูนะครับ โนรูไม่รู้ว่าโน ถ้าแปลเป็นไทยก็คือรูตันนะนะ มันไม่มีรูนะฮะ พายุนี้มันไม่มี มันไม่มีรูมันก็น่าจะไม่แรงนะครับ จากรูมันไม่มีนะ มันก็จะตันนะครับ แต่พอเสร็จแล้วไอ้พายุนี้ก็ไป ไอ้พายุอีก อีกลูกหนึ่งที่มาตามติดๆไอ้โนรูไอ้รูตันเนี่ยนะ มันเป็นภาษาที่ถ้าเราพูดแบบไม่ต้องคิดมากนะ พูดภาษาบ้านๆเราคือหีเหี่ยวนะฮะ บางคนก็ไปออกหีเขียวบ้าง บางคนก็ออกหีเหี่ยวบ้างนะครับ เอาละจะเคียวจะเหี่ยวขนาดไหนเนี่ย มัน มันความหมายคนละอย่างกันพายุเนี่ย ถ้าเคียวนี่แสดงว่าโอ้โหมันแปล แปลแบบตรงๆตัวก็คือมันล่าน มันก็ตกไปทั่วนะครับ ถ้าเหี่ยวนะครับ ก็แสดงว่าหดหู่มันตกนิดเดียวตกกระหยอมกระแหยม ไอ้นี่เขาเรียกว่าพายุฮีเหี่ยว ถ้าพายุฮีเขียว มันก็จะล่านไปหมดเลยอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยมาอีกแล้ว ไอ้ลูกเนี้ยมาอีกแล้วท่านผู้ชมครับ พายุฮีต่งนะครับ มันเป็นภาษา อย่าว่าผมเป็นคนหยาบนะ มันแปลตรงๆอ่ะ ฮีต่งนะฮะ เป็นภาษาจอกฮีหรืออะไรนี่แหละอ่ะ แปลว่าฮีต่งนั่นแหละนะครับ ก็ตรงๆนี่นะฮะ ฮีต่ง แต่ถ้าเป็นภาษาที่ทางอีสานเขาเรียกตงนี่แปลว่าใหญ่นะครับ แสดงว่าพายุลูกนี้รู้สึกใหญ่ๆ ฮีต่งนะฮะ ไม่ใช่ตรงอย่างนี้นะ ตรง ตรงแปลว่าใหญ่อะนะครับ พายุฮีต่งนะฮะ พายุแบบนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมมีวิธีแก้ ต้องใช้หญ้าหียุ่มกับหัวปักดินเลยนะครับ เอาสาวแก่แม่ไม้ก็ได้ ถอนหญ้าหียุ่มขึ้นมาแล้วก็เอาปักหัวนะฮะ เอากลับหัวปักลงไป ลองดูซิว่าพายุอันนี้มันจะหยุดไหม พายุไอ้ฮีต่งฮีเหี่ยวฮีเขียวอะไรพวกเนี้ยนะครับ เพราะว่าฝนตกธรรมดาเนี่ยเขาจะใช้เบญจเพส เพศบริสุทธิ์ ปักตะไคร้กลับหัวใช่ไหม ทีนี้เจอไอ้พายุนี่มึงคอยดูพายุฮีต่งนะ ฮีเหี่ยวเนี่ยนะต้องเจอหญ้าฮียุ่มกับหัวปักดินทันทีเลย อยู่ครับท่านผู้ชมครับ เชื่อผม มึงมาไม้ไหนก็อยู่ละงานนี้